สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2มีรายงานว่าในการประชุมหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมา ภายหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 5-4 วินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญส่งผลให้นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและทำให้คณะรัฐมนตรีต้องพ้นตำแหน่งตามไปด้วยทั้งคณะ โดยนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้เรียกหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลและแกนนำพรรคต่างๆมาหารือด่วนเพื่อเสนอชื่อนายชัยเกษมนิติสิริ1ใน3แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31นั้น มีรายงานข่าวแจ้งว่านายทักษิณยังได้แจ้งหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลถึงการจะยกเลิกโครงการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยด้วย โดยระบุว่าขณะนี้เศรษฐกิจยังไม่ดีขอยุติไปก่อนโดยพรรคเพื่อไทยจะเป็นคนชี้แจงเรื่องการยกเลิกโครงการนี้ต่อประชาชน ขณะที่อดีตสสพรรคก้าวไกลปัจจุบันเป็นสสพรรคประชาชนนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อรัฐบาลกู้มาแล้วก็ควรต้องทำต่อผมเชื่อว่าสามารถกระตุ้นการบริโภคในระยะสั้นได้ในระดับหนึ่งแต่ควรดึงร้านค้าชุมชนให้เข้าร่วมมากขึ้นปรับเงื่อนไขที่ไม่บั่นทอนสภาพคล่องของร้านค้าขนาดเล็กเพื่อกระจายเม็ดเงินก้อนนี้ให้ทั่วถึงและเป็นธรรม